ตามในเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาของกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ คณะหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 3 รุ่นที่ 6 จัดกิจกรรมโครงการ CSR โรงเรียนบ้านแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พลตรีวรเทพบุญยะรองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยพันเอกประวิทย์ธรรมชาติ ผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือน กองทัพภาคที่ 3 ได้นำคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 3 รุ่นที่ 6 เดินทางไปจัดกิจกรรมโครงการ CSR โรงเรียนบ้านแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพราะมีจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน กองพลฐานราบที่ 7 ร่วมสนับสนุนกิจกรรม โดยได้มอบอุปกรณ์เครื่องเขียน เครื่องกีฬา อุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนรู้และทุนการศึกษา
นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทาสีรั้วโรงเรียน สนามฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล และห้องสมุดโรงเรียน สร้างสนามวอลเลย์บอลชายหาด ร่วมกันปลูกต้นไม้ในโครงการปลูกผักปลอดสารพิษ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเยี่ยมชมการทำอาหารของนักเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คหกรรม โดยมีนายปัณทัศน์ปวงคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่สา พร้อมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สาให้การต้อนรับและพาเยี่ยมชมนะครับ ก็บรรยากาศก็อบอุ่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโครงการดีๆนะครับ ไปร่วมกันทำความดีช่วยเหลือพื้นที่ต่างๆ แล้วก็บอกว่าโอ้โหน้องๆนักเรียนน่าจะดีใจด้วยนะครับ
เห็นน้องๆยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็อบอุ่นหัวใจไปด้วยนะคะ